สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาอยู่ในช่อง June Channel นะคะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมผี Roblox นะคะ ก็จะเป็นเกมผีของสัตว์ประหลาดที่ตัวใหญ่นะคะ เราจะเล่าเรื่องของ Roblox ไปด้วยนะคะ เนาะ เราก็มาเล่นเกมผีตรงอัน นี้นะคะ นี่นะเดี๋ยวคุณให้ดูนะ นี่เลยนะคะก็ใครอยากเล่นนะคะเดี๋ยวจะ มาสอนเล่นนะคะตัวไอ้ก็สอนเล่นแหละนะคะทุกคน เพิ่งตื่นนะคะเลยสลึมสลือก็อยู่ กับพี่กันสองคนนะคะ เดี๋ยวค่ะน่ากลัวมากเสียงเพลงก็คือประกบกับเนื้อเพลงเลยนะคะ น่ากลัวจริงๆทุกคน เดี๋ยว เราต้องกดอันที่หนึ่ง มากัน ก็จะเห็นเพื่อนนะคะ ก็เห็นเพื่อนแล้วกระโดดกระโดดกระโดด เดี๋ยวเราก็จะหยิบไฟฉายนะคะมาเนี่ย เราก็หยิบกล้องมานะแชะ นี่ ไฟฉายมีแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ มาเร็วเพื่อน เร็วเร็วได้มานี่มานี่ตามมานี่ เพื่อนโอ้ my god เพื่อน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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน มางั้นเราไปก่อนเลยนะ ก็ไม่ได้กดอะไรนะ นี่นะคะ ก็มีรอยตีนนะคะเลือดนะคะ รอยตีนนะคะ เป็นเลือดนะคะก็จะมีอุโมงค์ไปแบบ เลย โอ้ตัวใส่ต้องว่า มีมาแต่ทุกคน คือใจไข่ใจขาดมาเลยเพื่อน นะคะ เราก็มีเพื่อนนะ คน โคชิบหายเลยสัตว์ อ่ะกูสปีดก็ได้เฮีย มาเลยนะทุกคนอาจจะมีคำหยาบนะคะต้องขออภัย เราก็ตกมาที่เหวเรียบร้อยเหวเฮียอะไรไม่รู้ เกิดเป็นสีแดงก็คือพี่นะ แอม โครงกระดูกนะจ๊ะทุกคน เฮียไม่เอาแล้ว เหมือนคนก่อสร้างเนาะ นี่ อะไรเพื่อน มึงเฮียอะไรเนี่ย โอ้ทางตันเพื่อนทางตัน เราแค่จะมาเล่นให้ทุกค ดูแค่ให้ทุกคนดูผีเท่านั้นนะคะก็เจอเพื่อนอีกคนแล้วนู่นไอ้เหี้ยนู่นก็มาอีกแล้วเหี้ยแม่งเห็นผีแน่เลยแบบ โอ้ยเพื่อนมอง เราจะแค่ให้ทุกคนเห็นผีเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็จะไปจากทุกคนเหี้ย เพื่อนไอ้สัตว์ไอ้ เพื่อนไอ้เหี้ย เหี้ยเพื่อนเอ้ย แต่ที่เรายังไม่เห็นผีนะคะ เฮ้ยฐานกูเพื่อน มึงก็เกินมึงก็ให้กูหยิบสักครั้งก็ไม่ได้เนาะ เฮ้ยเพื่อนอยู่ไหนวะอ๋อ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะใช้แท็กผีมันจะมานะคะ นี่นะคะ เว้ยเหี้ยเพื่อนหัวล้าน โอ้น่ากลัวจริงๆทุกคน คือถ้าได้คนเดียวนะ แล้วก็จะกวนตีนแบบไอ้เหี้ยดูคนนี้ดิ โอ้ กูไม่ได้ตกใจใครหรอกกูตกใจมึงอะเพื่อนโอ้ my god ดู <laughs> ก็ถ้าเกิดทุกคนมาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่วยด้วยนะอยากได้ฐานนะอยากได้ฐานเพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแค่4 คนเองเหรอวะ โอ้รวมกูด้วยนะ ยังไม่เห็นวี่แววผีจะมาเลยเฮ้ย เฮ้ยกูตกใจรวมเป็น5 คนแล้วนะทุกคน เออ เฮ้ยอันนี้อุโมงค์ อยู่ด้วยกันทุกวัน เราก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าผีจะมาเลยนะคะทุกคน ก็คงจะจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะถ้าใครอยากเล่นก็ มาที่เราบอกได้เลยนะคะบ๊ายบายค่ะ